สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูอ้อยพามาฝึกแกนกลางลำตัวนะคะ กันนิดหนึ่งแล้วก็ใช้การยืดลำตัวด้านข้างนะคะของเราด้วยนะลำตัวเราจะได้ยืดยาวแล้วก็เราจะได้มีการเกร็งเขม่วหน้าท้องนิดนึงนะคะผลักสะโพกไปด้านหน้าเกร็งแกนกลางลำตัวใช้แกนกลางลำตัวของเรานะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยค่ะสองมือค่ะวางเอาไว้นะคะเหมือนเดิมอยู่เซตในตำแหน่งของ all four position เขม่วท้องเอาไว้ค่ะยืด จากนั้นปลายเท้าสองข้างจิกพื้นค่ะผลักดันต้นขาขวาไปด้านหลังนะคะยืดข้อเท้ายืดน่องกันก่อนหายใจสาม สอง และหนึ่งค่ะกลับมาวางเข่านะคะปลายเท้าจิกแล้วผลักดันค่ะส้นเท้าซ้ายไปด้านหลังเหยียดยืดขาซ้ายตึงหมุนหน้าขาลงไปที่พื้นศีรษะพุ่งไปด้านหน้าค่ะส้นเท้าดันลงไปนะคะหาพื้นแมทเท่าที่ไว้สาม สอง และหนึ่งค่ะกลับมาปลายเท้าสองข้างจิกพื้นค่ะจากตรงนี้ค่ะดันส้นเท้าขวาไปด้านหลัง อ่าแล้วเกร็งหน้าขายกขึ้นเขม่วท้องไว้ วาดแขนทางด้านซ้ายค่ะพุ่งไปหากระจกด้านหน้า สาม สอง หนึ่งพอยเท้าลากแขนลากขาสูงค่ะงอเข่าดึงเข่าหาศอก สอง สามค้างไว้ค่ะหายใจ สาม สอง หนึ่งวางค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะยืดขาทางด้านซ้าย แขนขวาพุ่งไปด้านหน้า เกร็งหน้าขายกค่ะแล้วค้างไว้ก่อน พอยเท้าค่ะลากแขนลากขาสูง หายใจออกค่ะโค้งหลัง หายใจเข้าค่ะยืด หายใจออก รอบสุดท้าย แล้วหายใจออกค่ะ กลับมาวางมือวางขาลง หายใจ จากตรงนี้ค่ะเราบิดหัวเข่านะคะหัวเข่าเป็น center เอาไว้เข่าขวานะคะแล้วจากนั้นค่ะหมุนส้นเท้าทางด้านขวาไปด้านหลังยืดขาทางด้านซ้าย อ่าแล้วค่อยๆยกลำตัวขึ้น นะคะสองมือค่ะจับเอาไว้ที่เอว ฝ่าเท้านะคะกดลงไปที่พื้นปลายเท้าชี้ตรง หายใจสาม สอง และหนึ่งค่ะค่อยๆวาดแขนสองข้างขึ้นไปด้านบนนะคะลมหายใจเข้าหายใจออกค่ะสองมือประสานที่ท้ายทอยด้านหลัง เอนลำตัวค่ะยืดสีข้างฝั่งทางด้านขวา หายใจเข้ากราบขึ้น หายใจออกค่ะ หายใจเข้า หายใจออก รอบสุดท้ายหายใจเข้าค่ะลึก แล้วหายใจออกค่ะเอน ค่อยๆวางมือค่ะที่ข้อเท้าเบาๆ แล้วค่อยๆเหยียดยืดแขนค่ะทางด้านขวาข้ามศีรษะไป หายใจ สาม สอง และหนึ่งค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมา นะคะ มือจับเอว วางมือค่ะ แล้วค่อยๆเกร็งหน้าขายกขึ้น ผลักสะโพกไปค่ะด้านหน้า หัวไหล่หมุนไปด้านหลังก่อน หายใจ สาม สอง และ หนึ่งค่ะ ค่อยๆยืดแขนค่ะ ทางด้านซ้ายขึ้นไปด้านบน ดึงแขนข้ามศีรษะพุ่งลำตัวยาวค่ะ หายใจ สาม ผลักสะโพกไปด้านหน้า สอง และหนึ่ง งอเข่าค่ะ ทางด้านซ้าย เอื้อมมือค่ะไปจับข้อเท้า จับได้แล้วนะคะ ดึงไป หัวไหล่ยืด อ่า สาม สอง และหนึ่งค่ะ ค่อยๆคลายท่ากลับมา ยืดแขนขึ้น จากตรงนี้ค่ะ งอเข่ากลางอากาศ เอามือทางด้านซ้ายนะคะ จับนิ้วโป้งเท้า ดึงหัวเข่าชี้ขึ้นไปด้านบนก่อน แล้วค่อยๆค่ะ ผลักส้นเท้าขึ้นไปด้านบน ตามองที่ปลายเท้าได้มอง สาม สอง และหนึ่งค่ะ กลับมางอเข่า ยืดขา หมุนตัว ดึงขากลับมาค่ะ หายใจ สาม สอง และ หนึ่งค่ะ จากตรงนี้ค่ะ เราค่อยๆนะคะ เปลี่ยนข้างนะคะ ผู้ฝึกจะได้เห็นชัดขึ้น ขอกลับมาทางด้านนี้ หายใจเข้าออกค่ะ ลึกๆยาวๆ จากนั้นค่ะ ปลายเท้าทางด้านซ้ายนะคะ หัวเข่าซ้ายกดพื้นไว้ ปลายเท้าจิกบิดออก แล้วยืดเหยียดขาทางด้านขวาค่ะไป นะคะ เท้ากดแน่น ยกลำตัวกลับขึ้นมา ลำตัวตั้งตรงนะคะ เท้ากดลงไปที่พื้น หายใจค่ะ สาม สอง หนึ่งค่ะ แล้วค่อยๆวาดแขนสองข้างขึ้นไปด้านบน ลำตัวเหยียดยืดยาวๆไว้ แล้วค่อยๆค่ะ มือสองข้างประสานที่ท้ายทอย นะคะ ปลายเท้าทางด้านซ้ายจิกพื้นค่ะ เท้าขวากดพื้นไว้ เอนลำตัวค่ะ ยืดสีข้างฝั่งทางด้านซ้าย หายใจเข้าค่ะ กลับขึ้น หายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกค่ะ ค่อยๆลดข้อศอกลง ลำตัวยืดยาวนะคะ อีกสองรอบ กลับขึ้น และรอบสุดท้ายค่ะ ลดมือทางด้านขวาจับที่ข้อเท้า นะคะ แล้วค่อยๆส่งตัวไว้ ปลายเท้ายังจิกพื้นอยู่ เหยียดยืดแขนค่ะขึ้นไป แล้วดึงแขนข้ามศีรษะไป ลำตัวนะคะทางด้านซ้ายเหยียดยาว ผลักสะโพกไปด้านหน้าด้วย หายใจ สาม สอง หนึ่งค่ะ ค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้น คลายท่าค่ะ มือจับที่เอว แล้วจากตรงนี้ค่ะ ค่อยๆ หมุนตัวนะคะ แล้ววางฝ่ามือลงไปที่พื้น เกร็งขาค่ะ แล้วยกขาทางด้านขวาขึ้นมา ถีบฝ่าเท้าไปด้านข้างนะคะ ผลักสะโพกไปด้านหน้า หมุนหัวไหล่ค่ะ ไปทางด้านหลัง ทรงตัวไว้ หายใจ สาม สอง และหนึ่งค่ะ ยกแขนทางด้านขวาขึ้น นะคะ ขาไม่ตก แล้วหมุนต้นแขนข้ามศีรษะขึ้นไป ลำตัวยาวค่ะ ผลักสะโพกไป สาม สอง หนึ่ง กลับขึ้นมา งอเข่าทางด้านขวาค่ะ เอื้อมมือไปจับข้อเท้า จับได้แล้วดึงขาหน้าขาไปด้านหลัง หายใจ สาม สอง และหนึ่งค่ะ ค่อยๆกลับมานะคะ จากนั้นค่ะ มือขวาของเราขยับจับที่นิ้วโป้งเท้า แขนซ้ายไม่หย่อนแรงนะคะ ดึงหัวเข่าให้สูงขึ้น แล้วจากตรงนี้ค่ะ ค่อยๆดันส้นเท้าขึ้นไปด้านบน ตามองที่ปลายนิ้วเท้าค่ะ นับที่สาม สอง หนึ่งค่ะ ค่อยๆกลับลงมา วางเท้า วางมือ หมุนเข่าค่ะ ดึงกลับมาด้านหลัง ปลายเท้าชิดค่ะ ก้นหาส้นเท้าอยู่ในท่าชายโพสสองมือไปด้านหลังค่ะ เอ็ม วี โอ มือประสานกันไว้ ขยับมือมาที่กึ่งกลางหลังนะคะ ยืดแขนตึง หายใจ สาม สอง และหนึ่ง ค่อยๆคลายท่าค่ะ ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับแกนกลางลำตัวการทรงตัวด้วย หัวไหล่ยังใช้ค่ะ หน้าขาก็ใช้ แกนกลางลำตัวก็ใช้ แล้วพบกันใหม่นะคะ ฝึกด้วยกันค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ